สบายดีทุกคน เดี๋ยวมื้อนี้สิพาพี่น้องไปกินขนมเนาะขนมมาแต่ไสพี่น้องขนมมาแต่ไทย เพราะว่ามื้อนี้เนาะอันน้าสาวรัฐเพิ่นมาแต่กรุงเทพเนาะเดี๋ยวเราสิพาไปลัดกินขนมเนาะแต่บ่แน่ใจว่าเพิ่นสิให้ถ่ายหรือบ่เนาะเพราะว่า <laughs> คนบ่เคยเข้ากล้องต้องอายกล้องอยู่แล้วเนาะพี่น้องเดี๋ยวสิไปลัดกินขนมเนาะเพราะว่าเห็นพี่น้องมากินขนมหลายๆแต่ว่าลัดแบบเราก็ออกมาจากถ้ำนะนี่อยู่ในถ้ำเนาะนี่นี่นี่ถ้ำถ้ำเพราะว่ามื้อนี้บรรยากาศแบบโหดสุดๆเลยทุกคนลมแรงใบไม้ปลิวคนนี่ก็สิปลิวเนาะพี่น้องขี้ฝุ่นหลายๆเนาะเดี๋ยวไปกับสแปนเนาะไปกับคนงามพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งคนงามเข้ากล้องซ่าๆบ่แม่น
คุณด้วย
มาพี่มันมืดแซงกล้องแตกบายดี
สบายดีทุกคน
เสียงก็แบบอื้อหือบรรยาย
ยาย มื้อนี้เราสิพาทุกคนไป ไปลัดพี่น้อง ท่าเบิ่งเนาะเป็นผู้ใด เขาเจ้ามาแต่ประเทศนอกพู้นแหละ
บ่จักแล้ว ไม่ประเทศนอก
ประเทศนอกประเทศ
พี่น้องมาจากมาจากประเทศนอกบ่
มาจากประเทศนอกประเทศนอกไกลไกล
เออเอาใหม่เอออันนั้นแหละเขากำลังแบ่งขนมกันอยู่
เขาบ่ได้เอิ้นมาอยากไป
เขาบ่ได้เอิ้นนะไป แถมยังถือกล่องให้เขาอยู่หมดรักเธอก็ไปเนี่ยพี่น้องพ่อใหญ่เพิ่นบ่สบายแล้วก็เลยแบบลูกหลานก็เลยมาแต่กรุงเทพกรุงไทยนะอะไรแพมแพมแพมอันนี้สิเป็นพี่น้องปองไปเนาะนี่พอแล้วเอาจากคืออยู่พี่
แกงหน่อไม้
ป้า
อืม
แกงหน่อไม้
กูแกงหน่อไม้กินแล้วตักเอา
กิน
อ๋อ
จะมาแต่ใจมาที่นี่
มาแต่เฮือนและหอมแกงหน่อไม้ก็เลยมาไป
ตักเอาแต่กูกำลังปรุง
บ่แล้วสิกินอยู่นี่แหละ
ซิมเด้อ กินอยู่นี่เนาะ
กินอันนี้บ่กินอันนี้กิน
กินอยู่นี่
เดี๋ยวช่วยกินอยู่เพื่อน
กินอยู่นี่แหละพอปะเฒ่าบ่อยู่
เนาะมันจังหลายคนอย่างแกเนาะ
เอาบ่เฒ่าแล้วบ่ใช่
ลงโม่ยังว่าแม่งก็ไปนำกันนะ
หาหมอ
เอาไปโรงหมอ
กระโตกนะ
ใช่จอยมาหาหน่อไม้อ้อนอ่อนเลย
เอาเถอะ เนี่ยพี่น้องกักตัวสามมื้อยังมาหอดเฮือน
โอ้ยเอาเลยพี่น้อง
เขาเข้าออกนอกหมดแล้ว
สบายดี
สบายดีทุกคน
เมื่อยบ่นั่งรถ
แล้วเรา
นะคะเราหอบ
ต้มเที่ยงเนี่ยลงแห่หน่อย
ขี้ตม
เตะเตะป้า
อืม
ทรมานกัน
เป็นอะไรกรุงเทพเป็นอะไรกรุงเทพ
นี่ก็บ่ได้เป็นปกติ
เออใครอยู่เนาะ
แต่ว่า เลี้ยงมาแล้วเอาไปทำมามันยาก
อืม
ญี่ปุ่นมันเหตุการณ์ก็ปกติ
อืม
ตัดเบิ่งเดียว
ทั้งนี้บ่ได้สนใจอิหยังเหตุการณ์ปกติบ่ปกติบ่ได้สนใจ
เหตุการณ์ปกติ มันบ่ได้เป็นหยังดอก
เอ้าก็เดี๋ยวจะอยู่เฮือน
รถลุงติ้มมาจากเมาจนเป็น
ผู้ใดจะมาส่งเฮือนฮอดเฮือนค่ะ
ขี่รถ
เมารถเข้ามาเลยมาเมา
กูไปว่าเมืองที่เพื่อนกูเมา
รถกระบะอันใด
มาแต่สารวันนะพันพันสี่
ไปขี่
อ้าวรถกระบะมาแล้วมาเอารถมา
คนละพันสี่ อ่ะ
เขาก็เดี๋ยวเขาไปเอา
เมาบางพันคนละพันสี่สามคนนะรวมกันได้
คนละพันสี่
มาจากยังเมืองยังสารวันเนาะ
เมืองอันแขวงสาละวันเมืองบ่ฮู้ว่าเมืองหยังดอก
มาแต่ว่า บาทงานเขาเอิ้น
อืมพี่น้องบุญปากมีเลยแบบสแปะป้าไปป้าแบบตอนแรกก็บ่ได้ชวนเนาะมาฮอดบัดตักแกงหน่อไม้
ใครจะไปเอาบุญนี่ปุ่น
เจ้าอยากไป
ข้างนอก
แต่อยากไปบ่
ตามมึงคือมันมึงไปดอก
เออคันไปมื้อนี้น่ะทันอยู่จ้างรถเข้าไปก็ได้
เออมันไป
ไปบ่
เอาเงินซอย
ไปก็
เบิ่ง
กันก็ได้
ไปคันอยากไป
เราประจักมึง
เอาเงินซอยกันนะแม่เนาะ
แล้วแต่
เออให้เธอปุ่มเอาเงินซอยกันชวนกันไปบุญฐานอีกครั้งคันเจ้าไปก็ไป
ใครแน่ เจ้ารถไฟไป รถไฟเขา
รถได้มากก็ได้มีอยู่
รถได้มาก
เออ
ไปบ่
แล้วไปเอากันเนาะ
เนี่ยไปบุญมันดีใจ
เอากัน
ลองดู
ลองบ่
อืม
ส่วนมากเด้
งำเลยเนาะ
ฮะ
นำบ่
เมาเมา
กินกินอันใครอีแม่ผัดอยู่สวรรค์เด้อจ้ะ
นั่นแหละ
เอาบ่ลาวไปปะเฒ่าไปสวรรค์
เขาสิบ่มาง่ายดอก
อยู่ปักช่องติ
ปักซองบ่ลองว่าเราสิไปสวรรค์ใด
ไปสวรรค์บ่
ที่จะเขาจะสวัสดิ์ก็สิบ่มาง่ายบ่
มันหลายคนสองถ้วยพออยู่ไปตักอีกถ้วยหนึ่งบ่ ตักอีกถ้วยหนึ่งก็ได้เรือพอแล้ว
จะไปหาอาบน้ำยันประทันบุญไป
เอาเขาไปส่วนรถเขาสิพาไปอยู่ใครไอ้คำ
มึงอะไรไปสวนสวนกันเด้อเออไปหาเด้อ
เบิ่งไปทาง ไปไอ้คำไปแล้วบ่เพราะเพราะไอ้คำเราไปแล้วบุญฐานอีกครั้งนะ
ห้ามห้าม
เราบ่ไปบ่แต่ปุ่มเราอยากไป
เรา เออ
ไปจงไป เป็นยัง
ก็สิตอนนี้มันก็จะไป
บ่เฮานี่อยากไป
ไปหาเพื่อได้มา
ไปใส่
เฮาอยากไปบุญถาดอีกครั้ง
เขาลูกชิ้นจะไปไปบุรี
ไปมาแรง
เขาสั่นพี่ไป
เออ
เอามือชุดถ่าย
เออ
แต่ตรงเตาดิไป คือว่าพอคือว่าได้ยินว่า
คือเขาไปเดียว
ก็ใหม่นะกำลังตกอยู่คือว่า
น้ำมันติดเข่าอยู่เพื่อนหนูไปเอาไหมเราหิไป ไป
อืมมีแต่ขนมเนาะทุกคนเพราะว่า
ไปแล้ว ไปขี่รถดำมาเนาะ
ขนมก็มาจากฝั่งไทย
คือมันกินเอากินเลย
ส่งตรงมาจากไทย
กินกันนะ
อันนี้เป็นขนมยังบ่ฮู้เนาะ
เนี่ยนะปิ้งไก่นะกินแล้วแม่
แซ่บและขนมอันนี้นะ
แซ่บบ่กินดูอุปกรณ์หน่อยไว้แซ่บบ่
ก่อนก่อนเมื่อบาน
อืมมันคือมาบ้าน
โอ๊ย อย่าเฮ็ดนั่นนั่นเห็นว่าเขาบอกให้กิน
ตะอันแบ่งเอาอันกินอันนี้
ผัดไปมานะ
ไก่
มื้อนี้มากินข้าวแบบอยู่นอกเรือนเนาะทุกคนมาอยู่เรือนพ่อใหญ่บ่ได้แม่นเรือนรัฐเนาะแต่ว่ามันสิเงียบเพราะว่าพ่อใหญ่เราบ่อยู่
กินแกงทำไม
เราอีแม่พาไปโรงหมออยู่ตัวเมืองสะหวันนะเขตพู้น
กินบ่
เพราะว่าเราอั่น
เอาเหรอ
จักแลเราเฒ่าแล้วแบบ
กินแล้วไม่ตุ่นกินบ่
ซุมื้อนี้แบบเมื่อยนะ บ่ปกติอะนะคนว่าแล้วคนเราเนาะพี่น้องแบบตามอายุไขหั้นแหละเพราะว่าเราก็เฒ่าแรงแล้วติ
นี่กับเป็นห่วงขนมอยู่ กินเสร็จไป กินข้าวอันนี้ เสือเนี่ยมา
แต่ว่ามื้อนี้เลาร้องหลายแม่ก็เลยแบบพาไปโรง
น้ำ
นี่นะก็เห็นขนมสั่ง
หมอ เมืองสะหวันนะเขตแต่ว่ามื้อนี้เป็น มื้อบุญธาตุอิงฮังมื้อสุดท้ายก็เลยแบบชวนกันอยากไปบุญธาตุอิงฮังเนาะแต่ว่าบ่เคยไปจักเทื่อเดี๋ยวสิไปเบิ่ง
แกงกินเลย ปลาแดกบ่แซ่บบ่
จักสิได้ไปอยู่หรือบ่เนาะแต่สิจ้างรถเข้าไปเพราะว่าบ่มีรถเองไป
ปลาแดกมันจะกินนะตุ ปลาแดกมันกินกิน
เดี๋ยวขออนุญาตกินแกงหน่อไม้ก่อนเนาะทุกคน
เอาไปแกงปลาแดกใหม่กิน
ไม่มันใช่แกงมันไม่มันแซ่บ
แซ่บบ่
แต่ที่มันเหม็นใส่แกงมันไม่
อืมปลาแดกเม็ดยังวะ
มันเหม็นมันก็บ่แซ่บแหล้วพ่อ
ปลาแดกเม็ดละแซ่บตำหมูแซ่บ
ท่านแกงทำไมประเด็กเม่นแล้วมันถือกับเรื่องมัน
มามา กะลีนั่นแหละ
อย่าไป
ไปเปิ่งมากินมาเปิ่ง
มันกินเออ
เอาเดี๋ยวคนกินแกงใหม่
กินละแซ่บ
แกงใหม่จ้าพี่
กินแต่หนึ่งแล้วมั้ง
แพ้จิบ
เฮากินได้อยู่บ่วะ
ทิปเขาก็บ่มีมากินบ่ ได้ติ๊บเขาได้ติ๊บหนึ่งก็เอาไปเพิ่น
เจ้าบ่กินบ่พ่อ
ก็บ่มาเด้อ
แคนดี้บ่มาบ่ ออกเด้อข้อยบ่อยากเข้ากล้อง
มันแซ่บคือน้ำใหม่น้ำใหม่ไผ่
ขนมไทยแซ่บเนาะ
งามๆกิน
อืม
ที่หมด
มาทางไหนไปไปฮอด
มันไหลมัน
โอ้
กินข้าวเขา
บ้า
นั่นกินแต่ขนม นี่มันหนังของผิดแต่มันเอิญ
หาคากระปูไว้แต่ว่า
ไปแดกก็แม่มีสื่อให้น้ำตาลนั่นแหละแซ่บแซ่บ แต่แดกเอาเกลือต้มเห็ดแซ่บ เอาเกลือหลังเอาเห็ดมันแซ่บบ่แซ่บ เห็นบอกเห็นเขาประแดงนี่เห็ดแต่นัวนัวเนี่ยเอาเกลือผสม จาง จางจางประแดก ชอบเพื่อนได้ มันมันเค็มเนาะจางประแดกมันนัวประแดก
กินไหมขนม
เขา เนี่ยเขาเป็นน้ำมัน
ไก่ทอด
นะ
อ่า
นั่นนี่เป็นแบบ
เออเออเออตก เอื่อยเอื่อยได้หัวอันอยู่หน่อยลายกว่าเอื่อยเอื่อยมันหมดนะ บ่นเป็นสิ
แล้วก็มันเป็นเอื่อยประมาณว่า
แซ่บแซ่บไก่ทอดมาแต่ไทยกินดูไป แซ่บไป กินดูจากว่าผู้บ่าวผักไทยผางมาใหายมาจ้ะ กินหมดก่อน บ่ยอมกับพี่น้องที่แท้แลนด์ ญี่ปุ่นแล้วก็ขายไก่ทอดแล้วเราก็เลยซื้อมาผาก เนี่ยพี่น้องบรรยากาศอบอุ่น ตอนรับแกงหน่อไม้คนมาจากกรุงเทพนะแกงกินแต่คนอยู่บ้านนะไม่ได้แกง แล้วพลบอกกินพี่น้องยันตุย
ซื้อมาของเราก็ต้องแกนหาหา
ขนมอย่างเป็น
ซื้อได้อยู่
อยู่ห้าผักกุ้งอยู่อ่ะอยู่จางเขาไปห้าแล้ว
ไปเห็นยัง กินแก่เนี่ย
ใช่
เด้นะ
สุก เอาของเจ้าคืออยู่พี่เจ้ากระเป๋า
เราบุเมื่อเงี้ยนะ
ลูกมันไปทางมา
อืมแล้ว
เขาแย่งเรา
เนี่ยพี่น้องเวลามาจากกรุงเทพนะส่วนมาก
เสียหน่อยมันมาไปใช้
มันกระปิดคืออย่างแบบมาแบบเพราะว่าพี่น้องหลายคนเวลาเขาเจ้ามาอีกมาอันมาหลับ มาหลับหรือว่า มาหลับอะไรไปเนาะเราจะแบบเอาขนมในกระปิดให้กินมันจะบ่เปลือง แต่หาซื้อแบบเป็นทงยังหลายๆมันสิแพงนะคือแบบนี้มันสิราคาถูกกว่าแต่ว่าซื้อมายากแต่ก็ยอมรับแบบนะสาวพี่น้องนักๆก็ยังซื้อมาปลาย นี่บ่ได้เบิดข้างหลัง อันเนี้ยเป็นถุงที่แบบประจำเลยค่ะผู้ใดมากรุงเทพต้องมีกระเป๋าหลายๆ
ต้องมีกระเป๋าอันนี้
บรรยายด้วยคือลงตะพังคลองคือตะพังคลองจะติลงคุกกัน
ตลาดที่ต้มเพียงหัวเข่ามันลำบาก สุดยากกระโดด
อันนี้เป็นน้อง อันนี้ที่เป็นน้าสาวพี่น้องบ่เคยเห็นจักเทื่อดอกคนนี้นะงามก็มู่บ่
คุณกันดีบ่
พี่จะ
ผู้ที่อะไรวะ ผู้ที่อะไรวะ ที่ทิศทอนทิศบ่ซิงเอ้ยบ่ซิงเนาะ
เออ
ผู้ที่อะไรพี่น้องเนี่ยน้าสาวคือกัน แต่ก็อันนี้แม่น้องขาวนี่มาแล้วจังมันไปตอนใดมาตอนใดคือว่าดำหน้าแบบแวบๆอยู่ ไปจนมา
เดียวสองเดือนหนึ่งแล้วก็มา
เหยียบต้มเพียงหัวเข่าหิวกระเป๋าอยู่
นี่ในสองเดือนเนาะ
หนาวอยู่หนาวอยู่กรุงเทพนะ
ฮ้อน
ฮ้อนขึ้นสิตาย
ฮ้อน
มันมาก็มาหอนแล้วมันบ่มาบ่
ฮ้อนสิตาย
ฮ้อนแดดก็ฮ้อนบ่มีลม
อืม อืม
มาอยู่บ้านเฮาเนี่ยหนาวมีลม
เพิ่นแล่นไปกอดเมียเพิ่นนะ
ไผ
กับยังกว่า
จริง
เอ๊ะคนก่อนเมีย
ใช่สามคน
มันกินฮอดเมีย
ว่าถึงผู้บ่าวเอ้ยน้าบ่าวผู้หนึ่งพี่น้อง
เมียป้ากับป้าแล้วมัน
เพิ่นคิดฮอดเมียเพิ่นแล่นไปกอด
มันนี่เลยมาก่อน
เมียไปเอาน้ำมากิน
เมีย
แล้วเปิ่งบ่ได้มากรุงเทพจักจักจักเดือนแล้ววะจัก
เมีย
บ่ได้มาบ้านเฮานะ
ปีแล้ว
เห็นเลย
สองปี
เออบ่ได้มาบ้านเฮาสองปีเกือบสองปี
เกือบสองปี
เออ
อืม
มีขนมมันจีนวางผสม
ปีกว่า
หมดแล้วก็คือเอาดอก
มาบัดพี่น้อง อันน้าสาวผู้นี้น่ะบ่ได้มาบ้านน่ะปีกว่าเนาะมันมาบัดนี้น่ะท้องบักใหญ่จักเพิ่นสิคลอดเดือนใด
กำลังสิคลอด
ประมาณเขาสิ
อันมาน่ะ
น้าบ่าวบ่ได้มานำบ่
ประมาณ
ระบ่าวมาบ่ได้ร้านบ่ได้เปิด
ที่ดำหน้าเนาะ
อืม อ่าเป็นแม่น้องขาวเนาะพี่น้องเสื้อเหลืองแต่เป็นน้าสาว
หน้าเขาว่าคู่
มาสามคนที่เพิ่นน่ะมายากยากพี่น้อง
ที่ให้ก็บ่ให้เอาแต่มันกินนมอยู่เรื่อยๆมันได้อยากมาอยู่นำเฮา
ช่วงนี้อันมันเป็นอันช่วงโควิดนะเขาปิดประเทศปิดหยังแล้วมันมายากแน่
เพิ่นอยากได้บ่
เอาที่เอาให้ได้ก็บ่ให้เอามันกินนมอยู่เลยมันก็บ่อยู่นั่นน่ะ
ถ้ามามาก็ต้องกักตัวก่อนแล้วก็ให้แบบ ในบ้านไปรับเอาบ่
แม่นให้ให้พ่อไปรับเอา
ในบ้านไป
กินนม
ให้ให้ในบัตรไปเซ็นเอา
มันยังเนาะยังสิว่า
แล้วก็เขาเจ้าก็มา
คันบ่เซ็นเอาแล้วมาบ่ได้
แม่น
อืม
เวลาก็ให้อีพ่อไปเซ็นเอาในบ้านแล้วก็มาแล้วก็สิแจ้ง
ให้มันกินกะเอานมอีแม่แล้วให้มันกินซั่นเนาะ
แจ้งแล้วเขาก็กลับ แจ้งอีพ่อแล้วอีพ่อก็เซ็นเซ็นไปเอาได้
เออ
เซ็นเอาอยู่สวรรค์อยู่ด่าน
อืม
เจอกันยาวหนุ่ม
ด่านใหญ่
เป็นไดครับปุ่มเฮ็ดงานขายไก่ทอดขายดีอยู่
พอได้อยู่
อืมอันนี้ก็น้าสาวน้าสาวน้าสาว
สาวหลาย
ลูกสาวหลายพ่อเฒ่าใหญ่น่ะผู้นี้น่ะติดกับอีแม่บ่แม่นบ่สะตูนเจ้าน่ะติดกับอีแม่แล้วเนาะ
มันได้จะเฮ็ดงานในแววได้ยังว่า
อืมคนที่สองติดกับแม่
เขาเหมือนกันมันยังว่า
ติดกับอีแม่ หลายคนนะยังมาบ่เบิดถ้ามาเบิดนะขาหดงัว
เธออินผิดดิเธออีแม่เธออินผิด
ก็เดี๋ยวจำกันมัน
เธออินติ
ว่า
มัน
บ่แม่น
ให้กันเดี๋ยวว่า
บ่แม่นไดสตูน
บ่แม่นบ่
อืมสาวตุ่นแล้วก็เบาตุ้ย
เออ
ฮ่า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  อินเต่า
ตุ้ยมาลำหลัง
เบาตุ้ยกับสาวอิม
กินน้ำมา
เป็นยามน้องก็อีกได้สิ
อีพ่อนะพี่น้อง อีพ่อนะเรามาเรามักเสือขาดก็ซื้อเสือใหม่มานะแล้วพับไว้ถ้าเบิ่งเด้อแล้วก็นุ่งเสือขาดอีกเห็น เอฟ ซี บอกว่าอีพ่อคือนุ่งเสือขาดแต่เรามักพี่น้องบ่แม่นว่าบ่มีเสือผ้าเรามักเสือขาด
แม่นได้ เห็นแล้วนุ่งกับเสียขาเรามัก
อืม เรามักเสือแบบนั้น
ตัวหนึ่งเราใหญ่มันบ่เอา
เราบ่มักนุ่งอันใหม่
เนี่ยเราพี่น้องมาแล้วก็ซื้อเสื้อผ้าให้พี่น้องแล้วก็แบ่งกันผู้ละโตผู้ละใดแบบว่าเฮามาลัดเด้แบบเฮามาไกล พี่น้องมาลัดก็แบบแบ่งให้ผู้ละโตสองโตส่วนหลักก็ส่วนหลักน่ะบ่อยากได้หยังหลายดอกพี่น้องเสื้อผ้าคันให้ก็บ่เอาคันเอาเงินให้น่ะสิเอาอยู่ <laughs> จักพันจักใดหยังประมาณนี้เนาะ
เสื้อยังสินุ่งบ่
ก่อนอันก่อนน้าสาวอันสองคนนี่แหละพี่น้องลัดได้ใส่เสื้อผ้ากันนำเพิ่นแล้วเวลามาในกรุงเทพแล้วเสื้อผ้าน่ะเป็นกระสอบเพิ่นเอาให้ลัดนะแบบ
เตือนอะไรก็จะมาหนุ่มหนุ่ม
มันขับที่แม่
ว่าอันเพิ่นซื้อมาหรือว่าของเก่าที่เพิ่นนุ่งบ่ได้เพิ่นก็ใส่ให้หลานแบบนี้นะแม่นบ่แปะ
มันบ่
อ่ะได้กินขนมเฮาก็ปากหวานนะเนาะสะปุ่มเนาะ
แม่
หนุ่มปะ
แบบนี้แหละพี่น้องลัดอัน
กลัวมันเจือนเนี่ยเหี่ยเสือ
มาจากกรุงเทพแต่ก่อนก็แบบนี้พี่น้องมาลัดหลายหลายแต่ว่าลัดบ่ได้ของฝากแบบคือน้าสาวเพิ่นน้าสาวเพิ่นสิได้ของฝากหลายน้าสาวเพิ่นจะเอาของฝากมาหลายแบบคือแม่น้องขาวเรามาตลอดสิได้ของฝากมาให้แบบคู่คนเลยเนาะญาติพี่น้องแบบนี้แบบนี้นะ แต่ว่าลัดส่วนมากลัดบ่ค่อยซื้อหลาย <laughs> เบิดเงินหลายนะทุกคนเพราะว่าถือมาที่อย่างแบบกระเป๋านี่เขาถือมาหลายแบบนี้นะเขาก็เอาค่าหิ้วค่ารถค่าหยังมาทุกอย่างกระเป๋าเขาจะเอาแพง เอาซื้อมาหลายก็แพงเด้ พี่น้องที่เบิ่งพี่น้องที่ขับรถทัวร์รถหยังอาจสิรู้เนาะว่าค่ายกกระเป๋ามันแพง แต่ถ้าเอามาหน่อยเอามาเท่าโตเฮาเอามาแต่เงินก็ดีคือกันเนาะพี่น้องมาซื้อเอาอยู่บ้าน แต่ข้อดีเขาถือมาคือแบบของญี่ปุ่นมันบ่แพงเด้เพราะว่าส่วนมากของอยู่ลาวมีแต่เอามาอยู่ไทยเด้
มัน
แต่บัดนี้เขาซื้อมาแล้วมันก็สิถูกกว่า
มัน
แต่ถ้าเฮามาซื้อเอาอยู่บ้านมันก็สิแพงกว่าแต่ก็บ่แพงต่างกันหลายดอกคืออย่างแบบมื้อนี้จะไปบุญถาดอยู่ทางเราไปซื้ออยู่ในงานบุญมันก็สิบ่แพงปานนี้เดี๋ยวคืออย่างสะพรก็สิได้สุดหนึ่งอันมาสาวนี่ก็ได้สุดหนึ่งได้สุดหนึ่ง
เสื้อบ่แม่นเสื้อยืดถ้าเสื้อยืดมันบ่เป็นหยังดอก
แต่ว่า แต่ว่าซอแปนะบ่ได้หยังดอกพี่น้องได้แต่ขนมกับอันนี้แหละกับปิดหนึ่งเนาะคุ้มใหญ่กระดอคือกันเบิดเนาะพี่น้องหน้าตานะบ่หนีกันเลย
หุ่นก็คือกัน
หุ่นก็คือกันเบิดทุกคน
มีผู้จอยบ่
เขาเคยไปอยู่กรุงเทพ
ถามไปใช้
เคย
เอาบ่อีแปไปนำ
แปไปนำบ่
อยากอยากคนละไปบ่ไปแล้วบ่ได้มาเลยแบบบ่ได้นอนเว้นได้แปลไปแล้ว
ไปเล่นบ่ได้นอนเว้นนี่แล้วก็ไปเฮ็ดงานกรุงเทพนะ
เอ๊ะ ไปเฮ็ดงานกรุงเทพนะคือสาวเราไปเฮ็ดงานแล้วไป
อันนี้นั่งเจ้าเมื่อยก็ไปนั่งได้ไป
บ่ถ้าปุ่มเจ้าน่ะไปตั้งแต่อายุจักปีวะ เจ้าน่ะไปตั้งแต่จักปีอายุจักปีวะ
แบ่งเอาแกะเอาแกะเอา
แบ่งเอาไว้ไปล้างถ้วย
สิบห้าสิบหกปี
สะปุ่มไปตั้งแต่สิบห้าสิบหกปี
ประมาณสิบห้า
จนตอนนี้จักปีแล้วพอ
หลัง
สามสิบ
แกะเอา
สามสิบ
สามสิบ
เจ็ด
สามสิบสามสิบ
สามสิบเจ็ดปี
สามสิบเจ็ดปีป๊อสะเปิงได้อสะ
สามสิบเจ็ดปี
เพิ่งก็ สามสิบสี่สามสิบห้า
สะเปิงก็ไปตั้งแต่อายุสิบสี่สิบห้าปีคือกัน ป๊อพี่น้องไปตั้งแต่อายุสิบสี่สิบห้าปี
เออคือแล้วตัวนี้
แบบว่าจนเป็นคนไทยแล้วเนาะพี่น้องมาบ้านก็มาได้บ่เฮิงนึงแล้วเราก็
คือแล้ว
โอ้ยแพ้กระลองบ่คือคือข่อยนะ
ไปแบบ แต่ว่าน้าสาวผู้อันเราใส่ชุดแบบ
แต่นั่นนี่นุ่งได้
ชุดคลุมใหญ่ๆอันนั้นเพิ่นอัน
เราไป
มีแฟนอยู่อันกรุงเทพมีแฟนอยู่ฝั่งไทยเนาะพี่น้อง
เสือใช่
ผัวนั่นแหละเอาง่ายๆกะเพิ่นเอาผัวอยู่พุ่นเพิ่นก็เลยไปอยู่พุ่นเลยส่วนมากสิแบบโดนๆมาเยี่ยมบ้านเทื่อหนึ่งแต่ว่าแม่น้องขาวนะเพิ่นนั้น อันนั้นเพิ่นอยู่พี่
เว้นมาเสืออยู่แววเขาจะมาจับ
แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดงานอยู่พุ่นมันจะเที่ยวไปเที่ยวมาเนาะถ้ามาอยู่บ้านมันก็ อยู่บ่ได้เนาะพี่น้องแบบว่าเราเฮ็ดงานเนาะเคยมีเงินแบบนี้นะเงินแบบเงินได้เงินเดือนทุกเดือนทุกเดือนมาอยู่บ้านมันก็บ่มีแนวเฮ็ดส่วนมากก็มีแต่อยากไปอยู่ไปพุ่นนั่นแหละไปไปมาๆกลับไปกลับมาถ้าบ่จำเป็นก็ส่วนมากก็สิบ่ได้มาปานใดคืออย่างอันนี้กับพ่อเฒ่าเพิ่น
ก็ได้อีแล้วมันสิเป็นยังพอดีเลยสำเนาะ
อัน บ่ค่อยอยู่ดีมีแรงก็เลยมาลูกหลานมาหลายนะพี่น้องยังอีกยังอีกยังอีกสองคนบ่ได้มาผู้ชายลูกพ่อใหญ่ก็หลายคนเติบเนาะพี่น้องนั่นแหละเวลาแบบนี้จังสิได้เห็นหน้ากันครบหน้า
พอดีเลยสำเนาะ อันนี้พอดีเลยลูก
เวลาเป็นแบบนี้จังจะได้เห็นหน้าพร้อมหน้าพร้อมตากันเนาะพี่น้องก็สั่นก็บ่ได้เห็นกันง่ายเนาะยามเจ็บยามเป็นจังได้เห็นกันเพราะว่า ต่างคนต่างมีหน้าที่การงานเนาะพี่น้องหาเลี้ยงครอบครัวไผมันเนาะเพราะว่าหาอยู่บ้านบางทีมันก็บ่มีแนวเฮ็ดหยังหลายเนาะพี่น้องนอกจากปลูกผักเนาะก็แล้วแต่ไผมันเนาะพี่น้อง นั่นแหละคืออย่างรัฐเนี่ยก็เป็นยูทูบเบอร์เนาะพี่น้องถ้าบ่มีพี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งก็คือสิอยู่บ่รอดเอ้ยบ่แม่นเนาะคืออย่างรัฐเนี่ยก็เป็นยูทูบเบอร์เนาะทุกคนก็อยู่ได้เนาะเพราะว่ามีพี่น้อง เอฟ ซี ที่คอยสนับสนุนและก็ติดตามเป็นกำลังใจให้รัฐนั่นแหละจังได๋ก็ขอบคุณทุกคนหลายๆเนาะเดี๋ยวรัฐสิขอตัวลาไปก่อนเนาะพี่น้อง อ่าสิไปอันบุญธาตุอีกครั้งเดี๋ยวสิมาอาบน้ำแบบแต่งตัวงามๆแบบบางทีอาจสิพ้อ เอฟ ซี อยู่ในบุญหยังแบบนี้แบบขอถ่ายรูปนะ ไปแล้วเนาะทุกคนบ๊ายบายอ่าว่าสิไปก็บ่ได้ไปเนาะพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวสิมาบอกตอบคำถามพี่น้องเห็นพี่น้องหลายคนถามเข้ามาพอสมควรเนาะว่าสาวรัฐอันบ่ได้ไปเฮ็ดงานอยู่ไทยอีกแล้วบ่บ่ได้ไปเนาะทุกคนรัฐมาอยู่บ้านแล้วพี่น้องรัฐมาอยู่บ้านเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งรัฐอยู่บ้านรัฐก็เฮ็ดช่อง YouTube เนาะพี่น้องแล้วเราเฮ็ดช่อง YouTube นะมันมีรายได้นะทุกคนรายได้มันก็ได้จากอันโฆษณาแหละถ้ายอดวิวหลายก็ได้หลายเนาะเงินก็ถ้ายอดวิวบ่หลายก็พอเลี้ยงครอบครัวเนาะพี่น้องไปเรื่อยๆนะมันมีความสุขเด้พี่น้องอยู่บ้านเราได้อยู่ใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวแบบพร้อมหน้าพร้อมตากันเบิดนะพี่น้องส่ำนี้แหละชีวิตคนเราบ่มีหยังมากมายเนาะพี่น้อง <laughs> เพราะว่ารัฐไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพรัฐไปตั้งแต่อายุสิบห้าสิบหกปีประมาณนี้แหละพี่น้องบ่ได้เรียนเลยรัฐเรียนจบแค่ปห้าเนาะทุกคนเรียนจบแค่ปห้าไปเฮ็ดงานกรุงเทพตั้งแต่อายุสิบสี่เอ้ยสิบห้าสิบหกปีเนาะพี่น้องบ่ได้เรียนเนาะเพราะว่าครอบครัวแต่ก่อนก็เอาง่ายๆคือค่อนข้างว่าบ่มีเนาะพี่น้องนั่นแหละแม้แต่รถถีบคืออย่างรัฐเฮ็ดคลิปน่ะแม้แต่รถถีบคันหนึ่งก็ยังบ่มีขี่ไปโรงเรียนเนาะพี่น้องขี่รถถีบห่างไปมันบ่มีฮอดขี่รถขี่ไปโรงเรียนนะพี่น้องแต่ไปอยู่กรุงเทพนั้นได้ห้าปีเนาะทุกคนไปเฮ็ดงานไปเฮ็ดงานตอนแรกได้เงินเดือนเดือนละเดือนละสามพันอยู่ไปโดนๆเถ้าแก่ก็ขึ้นเงินเดือนให้สามพันห้านั่นแหละไปเฮ็ดงานงานหยังนะงาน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 บ้านเนี่ยแหละพี่น้องอืมงานบ้านแล้วก็ล้างแก้วล้างหยังแบบมันเป็นร้านอาหารน่ะแต่ว่าเราเฮ็ดงานบ้านเนาะแล้วช่วยเขาล้างแก้วล้างหยังเฮ็ดหยังบ่เป็นดอกไปแต่กี้เฮ็ดเว้าภาษาไทยเว้าหยังก็บ่เป็นย้านย้านย้านไปกรุงเทพก็ย้านไปใหม่ๆ <laughs> มันบ่ชินคืออยู่บ้านเราเองนะพี่น้องไปโอ๊ยคิดฮอดบ้านไห้อยากมาจนสิตายสิยังพี่น้องเอ้ยแต่อยู่ไปโดนๆมันก็ชินไปเองเนาะพี่น้องแต่ว่าซุมื้อนี้แบบอืมมันมีความสุขแล้วเนาะพี่น้องนั่นแหละรัฐก็ดีใจเนาะที่รัฐที่รัฐได้มายืนในจุดนี้เนาะได้มีช่อง YouTube แล้วก็ได้มีพี่น้อง เอฟ ซี ติดตามเป็นกำลังใจสนับสนุนรัฐโดยมาโดยตลอดเนาะพี่น้องดีใจหลายแบบเราบ่แทบบ่รู้จักกันเลยเนาะพี่น้องบ่รู้ว่าพี่น้องทางใกล้ทางไกลทางใดทางใดก็แบบเขามาเบิ่งคลิปรัฐแล้วก็อือมาเบิ่งช่องรัฐนะพี่น้องแล้วก็มาเป็นกำลังใจให้รัฐรัฐก็ดีใจหลายเนาะพี่น้องบ่คิดว่าตัวเองสิได้มายืนอยู่จุดนี้เนาะพี่น้องมันเป็นอิหยังที่แบบภูมิใจนะแล้วก็อืมปลื้มใจเนาะน้ำใจจากพี่น้อง เอฟ ซี เนาะที่สนับสนุนช่องสไตล์สาวลาวมาโดยตลาดมาโดยตลอด <laughs> มาโดยตลอดรัฐเฮ็ดช่องได้ประมาณสองปีกว่าจะฮอดสามปีเนาะพี่น้องนั่นแหละมาอยู่บ้านถ้าแบบมีพี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆแล้วก็เฮ็ดไปเรื่อยเนาะพี่น้องเฮ็ดไปจนบ่มีคนเบิ่งพู้นแหละนั่นแหละเนาะพี่น้องถ้าบ่มีคนเบิ่งแล้วเลิกเฮ็ดช่อง YouTube แล้วบ่รู้ว่าอนาคตเรายังบ่แน่นอนเนาะแต่ว่าอยู่กับปัจจุบันนี้แหละพี่น้องอย่าถามว่าถ้าอ่าเซาเฮ็ดช่อง YouTube สิไปไสอันนี้ยังบ่รู้เนาะแต่ว่าเราอยู่กับปัจจุปัจจุบันเราบ่ได้อยู่กับอนาคตเออ <laughs> <laughs> แต่เราก็เฮ็ดปัจจุบันเนี่ยเพื่ออนาคตเนาะทุกคน อันนี้เข้าใจเนาะ <laughs> แต่สิบ่อยู่กับอดีตเนาะ แต่ว่าอยู่กับปัจจุบัน แต่ว่าสิสร้างปัจจุบันให้มีอนาคตที่ดี อืม นั่นแหละ <laughs> เว้าหยอกตัวเองเนาะ นั่นแหละเนาะทุกคน อ่า หายข้องใจกันแล้วเนาะบัดนี้ เดี๋ยวเราสิอ่าขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวสิไปอั่นบุญธาตุอิงฮังเนาะ มีนัดมื้อนี้นะน้าสาวเพิ่นชวนไปบ่แม่นนัดผู้บ่าวไว้ดอกบ่มีผู้บ่าวนำเพิ่นดอกพี่น้องบ่ได้ไปกับผู้บ่าวดอก <laughs> ไปกับน้องสาวคือเก่าเนาะไปละเนาะทุกคนบ๊ายบาย